เงินงานความรัก ไม่ได้ให้เลือกเรื่องดูดวงหรอกนะคะ แต่นี่คือชื่อละครเรื่องใหม่ของค่ายมาสเตอร์วันที่วันนี้เราจะพามาขยี้บรรยากาศการ fitting ของเหล่านักแสดงค่ะ และแค่ชื่อเรื่องยังน่าสนใจขนาดนี้แล้ว จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
คือมันก็จะเกี่ยวข้องกันเนี่ยแหละทั้งเงินทั้งงานความรักคือมันเกี่ยวในความสัมพันธ์ของแก๊งนี้เลย แล้วก็เหมือนแต่ละตัวละครมันก็จะเติบโตไปในเส้นทางของตัวเอง
จริงๆ คือแก๊งเนี้ยเขาโตมาด้วยกันตั้งแต่อนุบาลจนกระทั่งแบบเรากำลังจะแบบก้าวไปอีกสู่แบบอีก part หนึ่งของชีวิตคือโตแล้วเป็นผู้ใหญ่
ซีนค่ะ ในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นโบนัสค่ะ ก็จะเป็นคนที่จริงใจแล้วก็จริงจังกับสิ่งที่ตัวเองฝัน จะมีconflict กับครอบครัวก็คือว่าที่บ้านเนี่ยอยากให้รับราชการ แต่ใจเราเนี่ยอยากทำขนม
พิมรับบทเป็นฟลังนะคะ ฟลังก็คือจะทำอาชีพอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ หรือว่ายูทูบเบอร์นั่นเอง ก็จะอยู่ใน feel แบบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แฟชั่น beauty ท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นค่ะ
อุ้มรับบทเป็นเฟืองค่ะ ซึ่งเฟืองเนี่ยเป็น graphic designer แล้วก็เหมือนเขาอยากจะแบบออกแบบ character เหมือนเพื่อทำไอ้ character นั้นอ่ะเป็นแบบสร้างมูลค่าให้แบบสร้างรายได้อะไรเงี้ยได้
ของผมเซนนะครับก็ รับบทคือเป็นนักออกแบบแอปพลิเคชันครับเหมือนผมก็จะเป็น boss หน่อย
เซนรับบทเป็นหยวนนะครับผมก็หยวนเป็นลูกคนจีนครับคุณพ่ออะรับจ้างเหมือนตัดเย็บเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขาก็มีความฝันครับว่าอยากจะเป็นแบบว่าดีไซเนอร์ที่มีแบรนด์เสื้อผ้าเปิดร้านเป็นของตัวเอง
ปีเตอร์แพนครับ รับบทเป็นปอนครับผม คืออาชีพของเราเป็นเขาเรียกว่าเป็น trader ฮะ ก็คือพวก นักลงทุนหุ้นอะไรพวกเนี้ยครับ
พี่ฟิลเองหรือว่าพี่เอิญเองที่จะเป็นผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดนะครับผมน่ารักมากเริ่มต้นในการที่เราเวิร์กช็อปเลยเนาะว่าในเคลียร์ในเรื่องของ character ของพวกเราว่าอยากให้ไปทิศทางไหน
ในอีก week ข้างหน้าแล้วค่ะ ก็คือทุกอย่างเดินไปอย่างรวดเร็ว เพราะบทก็มาเกือบจบแล้วด้วย
รู้แล้วนะคะว่าละครเงินงานความรัก เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของคนรุ่นใหม่ ไม่ใช่ละครสายมูดูดวงค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง